ข้าวต้มกระดูกหมูนะคะ หรือข้าวต้มซี่โครงหมูอ่อน กลิ่นหอมมากค่ะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมค่ะ หอมกระดูกหมู หอมกระเทียมเจียวมากค่ะ น้ำซุปกลมกล่อม เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ เอาหม้อมาต้มน้ำนะคะ เปิดไฟแรง ปิดฝาทิ้งไว้ รอน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดก็เบาไฟแล้วก็นำกระดูกหมูลงต้มเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนต้มนะคะ แล้วก็ไม่ต้องปิดฝา ระหว่างนี้ถ้าหากมีฟองเราก็คอยช้อนฟองออกทิ้งนะคะ เพื่อให้น้ำซุปใส แล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าซี่โครงหมูจะเปื่อยค่ะ ระหว่างต้มกระดูกหมูนะคะ เราก็หุงข้าวทิ้งไว้ แล้วก็มาเจียวกระเทียมค่ะ หลังจากต้มกระดูกหมูมาได้สักพักนะคะ ก็เอากระเทียมรากผักชีบุบหยาบๆใส่ลงไปค่ะ จะใส่พริกไทยเม็ดบุบหรือจะใส่เป็นพริกไทยป่นก็ได้นะคะ ปรุงรสน้ำซุปด้วยเกลือมันครึ่งช้อนกินข้าวนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยป่นค่ะ รสชาตินี้แล้วแต่ว่าเราจะชอบเลยนะคะ ใส่แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ว่าจะให้รสชาติประมาณไหน ถ้าหากว่าน้ำงวดเราก็เติมน้ำลงไปอีกได้นะคะ ต้มมา1ชั่วโมง50นาทีนะคะ เกือบจะ2ชั่วโมงนะคะ ก็เปื่อยดีแล้ว ถ้าหากว่าใครไม่ชอบกินข้าวเละๆนะคะ เราก็เอาข้าวสวยใส่ชาม แล้วก็ราดด้วยน้ำซุปได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากอยากให้ข้าวมันนิ่มๆเละๆหน่อยก็นำมาตั้งไฟแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟแป๊บหนึ่ง ต้มจนข้าวนิ่มตามที่เราต้องการเลยนะคะ ขณะนี้เราพอแล้วนะคะ ก็ปิดไฟเลย แล้วก็ยกลงเสิร์ฟเลยค่ะ โรยด้วยตังฉ่ายค่ะ ต้นหอมเข่งฉ่ายผักชีซอยรวมกัน พริกไทยป่น กระเทียมเจียวค่ะ เราชอบใส่เยอะๆก็เติมเยอะๆเลย ข้าวต้มกระดูกหมูหรือข้าวต้มซี่โครงหมูอ่อน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไป และสามารถพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ